สวัสดีค่ะ ดาวเป็น Body Therapist นะคะ แล้วก็เป็น Art Therapist ด้วย ดาวทำนวด Pressel Massage มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นคุณแม่ค่ะ เป็นคุณแม่ซึ่งเขาคลอดก่อนกำหนดเนาะ พอคลอดก่อนกำหนดเสร็จแล้วพออยู่ได้ประมาณ 6 เดือน ลูกก็มีภาวะที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ตามพัฒนาการปกติ ในภาวะตรงนั้นนะพยายามที่จะหาหนทางว่าเอ้ยเราจะเอาชนะกับ เหตุการณ์ในชีวิตของเราอย่างนี้ได้ยังไงเนาะก็ไปเจอ head ดรมิเคล่าแล้วก็มีโอกาสได้ไปสอบถามเขา คุณครูเขาก็บอกว่า เออ มีแค่ 3 อย่างแค่นั้นเอง จังหวะในชีวิต อันที่ 2 คือ music อันที่ 3 ก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี หรือจะทำยังไงให้ ลูกเราหรือครอบครัวเรามีพลังชีวิตที่ดี 3 อย่างแค่นั้นเอง ซึ่งได้message จากครูมา แล้วพอวันที่ 2 เราก็ไปเข้าเวิร์กช็อปนวด เริ่มจากท่าบางท่านวดขาเด็กไป แล้วก็ทำให้เด็กสามารถที่จะ เข้ามาอยู่ในตัวตนได้มากขึ้น เข้ามาใช้ชีวิต ได้มากขึ้น ประมาณนั้นนะไอสิ่งที่เปลี่ยนไปอะ คือการนวด Pressel Massage เนี่ยหลักๆ เลย เราจะ นวดขา และนวดหลัง การนวดขาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ระบบแขนขาให้แข็งแรง ระบบอวัยวะภายในให้แข็งแรงทำให้ระบบอะไร immune system ของเราอะแข็งแรงขึ้นเนาะการนวดหลังก็คือนวดให้ระบบนั้นอะทำงานตามหน้าที่ของมันได้จริงๆ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายลง 1 อาทิตย์นวดขา1อาทิตย์นวดหลังสลับกันไปอย่างนี้ พอมันเชื่อมโยงกัน ร่างกายของเรามันก็จะทำงานได้ดีขึ้น เราจะนวดตามจังหวะของร่างกาย ฉะนั้นเนี่ย Pressel Massage เนี่ยมันทำงานหลักเลยก็คือทำงานตามจังหวะของหัวใจของเราเนาะ ฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราทำงานไปอ่ะผ่านมือของเราผ่านจังหวะที่เข้าไปผ่านน้ำมันเนาะแล้วมันสอดคล้องกับจังหวะที่เราเคยมีอยู่ หรือจังหวะเดิมที่เรามีอยู่ แต่ว่าคือการมานวดคือการปรับสมดุลของเราให้มันดีขึ้นแล้วเราก็ไปทำงานต่อได้ดีขึ้น บางคนไม่จำเป็นจะต้องนวดตลอดไป แต่ว่ามานวดสัก4ครั้ง 6 ครั้งเพื่อปรับสมดุล แล้วเราก็สามารถ ไปใช้ชีวิตของเราได้เอง ได้ดีขึ้น อันนี้ได้ดีขึ้นจริงๆ